ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้อง ไม่ได้ไลฟ์มา 2-3 วัน วันนี้มาเจอกันแล้วนะคะ เช้านี้ค่ะ ทานกาแฟค่ะ นี่ค่ะ คอลลาเจนนะคะ ค่ะ โสมผสมคอลลาเจนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใครที่เป็นปวดแข้งปวดขานะคะ นี่ค่ะ <coughs> ขาดคอลลาเจนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะของเขาค่ะ โสมผสมคอลลาเจนค่ะ กินแล้วผิวพรรณหน้าตาเต่งตึง เด้งดึ๋งๆ นะคะ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้ค่ะ นิ้วล็อกนิ้วชานะคะ นี่ค่ะ นูทรีพลัสค่ะ ผสมกันลงไปนะคะ โอ้ หอมสุดยอด อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ใครที่เป็นนิ้วล็อกนิ้วชานะคะ นี่ค่ะ กินแล้วหายค่ะ นี่ค่ะ แล้วใครถ้าไม่ทานข้าวนะคะ ทานตัวนี้แทนข้าวได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะของเขาค่ะ นี่ค่ะ วัชพืชห้าหมู่ครบอยู่ในนี้ตัวเดียว ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะคะ อยู่ในซองเดียวกัน ในตัวเดียวกันนี่เลยค่ะ นะคะ นูทรีพลัสกับกาแฟโสมผสมคอลลาเจนนะคะ หอมสดชื่นค่ะ การันตีได้ค่ะ กินแล้วชื่นใจค่ะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเพื่อนๆ ค่ะ สองตัวนี้ค่ะ ของดีมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ